เพื่อนๆวันนี้พามาดูต้น สะเดาฝรั่งนะคะ นี่นะมันเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ใบมันกำลังร่วง ส่องไว้นะคะ เวลาหน้าสปริงจะได้หากินได้เป็น นะคะ นี่น้ำจะบอกว่าเวลาที่ดูอะค่ะ มันจะมีลูกมันอย่างเงี้ย น้ำให้ดู นี่ลูกมันเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นบางต้นมันมีลูกเยอะมองเห็นชัดเจนเลยว่าอันนี้มันเป็นสะเดาฝรั่งนะคะ นี่ ต้นเป็นแบบนี้นะคะ ต้นสูงใหญ่ค่ะ นี่ ลูกมันเป็นแบบนี้ ถ้าใครไปเจอต้นเล็กก็ ต้องดูให้ดีอะค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีลูกให้เราเห็นนะ ตอนนี้มันกำลังลง ใบกำลังร่วงนะคะ นี่ ต้นสูงใหญ่ประมาณนี้ ต้นนี้น้ำจะให้ดู ต้นนี้ นี่ ต้นนี้ไม่มีใบแล้วนะคะ นี่มันเตรียม save energy นี่ค่ะ ลูกมันเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่ นี่ นะคะ ใบมันเป็น ก้านแบบนี้ <coughs> นี่ นั่นนะคะ ชื่อเขา ทำให้ดู นี่ดูนะคะ มีเยอะค่ะ แถวข้างทาง โอเค ทำอะไรลูก ปลัดที่ปลัด โอ้โห
Ja, guck mal. Ganz dreckig hier. Einmal hier.
You teach me to be dirty.
Just give her experience first and then later we can teach her. <laughs>
Flash.
Bah, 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 bah. Dirty.
นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ปึ๊บ ทำให้ดูดอกมัน
That's more. I just want you to experience yourself.
นี่ค่ะ
Let her walk for you what you want.
อือฮึ
First,
นี่ดอกมันเป็น แบบนี้ค่ะ
and later I will teach her.
เห็นไหม ดอกเป็นอย่างนี้นะคะนี่แห้งหมดแล้ว สังเกตอยู่แถวบ้านค่ะว่าต้นเรามีต้นแบบนี้ไหม นี่แหละถ้าต้นแบบนี้คือสะเดาฝรั่งแล้วจะบอกว่าเอามาจิ้มกับ น้ำพริก หรือว่า เอามาจิ้มกับน้ำพริกลาบอร่อยมากแล้วเวลาที่เราเอาเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะให้ลวก พอประมาณให้มันขึ้นสีหน่อยๆอะค่ะให้รู้สึกว่ามันลวกน้ำแล้วเนาะไม่รู้กี่นาทีเนาะ แต่ว่าลวกไฟร้อนจัดๆแล้วทีนี้ก็เอานอกน้ำเย็นให้เร็ว เสร็จแล้วก็บีบน้ำออกให้หมด พอบีบน้ำออกให้หมดแล้วใส่ถุง แล้วดึงลมออกให้หมดเสร็จแล้วก็ใส่ช่องฟรีซกินได้นานเลยค่ะ เวลาที่เรากินใช่ไหมคะ ก็เอา ใครอาจจะเอาน้ำร้อนลวกอีกทีนึงเอาน้ำอุ่นๆนะคะแล้วก็แช่ เอาน้ำอุ่นๆแช่ ในถุงตรงถุงนะคะในถุงหรือว่าออกมานอกถุงก็ได้แล้วก็จะได้กินแบบ สดชื่น <laughs> เหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมเปี้ยนะคะ นี่แหละ นี่มันเริ่มออก หมดแล้ว ในกรณีสองพ่อลูกนั้น นิชา ฮัลโหล ฮัลโหลมูมู โอ้ย โอ้ย
So dirty already.
โอ้ย <laughs> I think she want to sit. <laughs>
Dirty, she's very dirty today.
It's okay.
Yes.
This pants she wear long many time already. Ma come.
Pant is short for her.
No. เร็วโคนรู้ตูด โคดโบโบ It is called. จ๊ะ Hello. You want to train how to shout? How to bark bow wow?
Wow, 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 wow.
<laughs> เป็นที่เทรนหมานะคะนี่
Wow.
เทรนฝึกหมา
Wow.
อะ มาคำกลับบ้านดีกว่าเร็วๆ โอ้ โอ้
How far? Oh, it's slippery, huh? Oh, the shoe. Oh, you're so big.
You want to dirty or
Wo ist Schuh? Oh, ein Stein. Dong, dong, dong. Hier, Stein. Ja, gibt es ja nicht. Hier. Dong, dong, dong. Correct. Mhm. Hier, wo ist der Stein hin? Hier, Marina, hier. Ein Stein. Schöner Stein, ne? Schau mal, der ist schön. Very special stone, as you can.
How?
Have you ever see like this?
อืม
It's break out. Both side and here is smooth.
ปะกลับบ้านปะ